หลังไม่หลังหลังหลังไม่หลังหลัง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
คุณไหน ยิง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 
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงยิง ปืนพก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 
มันไปแล้ววะ
แม่งมาเข่งเลยฮะ
ยังอยู่ปะ
ไม่เห็นไม่เห็นคนพี่ เออเดี๋ยวผมส่องไป พี่เรวี่กดย้ายออกไปแล้วยิงยา โอ้ย ไอ้นี่แม่งมันโดนแต่แม่งก็ยังถือว่ามันโดน ไม่มีไอเปรมมันเป็นตัวเหี้ยนะ โฮลี่โมลี่
ยังอยู่ป่ะพี่ลายต่อไปน้องของพี่ก็ตัวหนังสือขึ้นแล้ว
ไม่ใช่เหรอพี่ติดเชื้อหรือเปล่าพี่
ใช่ระบบช่วยเพื่อนระบบเติมกระสุนน่ะกระสุนมันให้มาน้อยเกิน
ดูพี่ เฮ้ยพี่พี่ โอ้
ยังอยู่ไหม
อะไรยังอยู่พี่
ค้างหมดเลยตอนเนี้ย อุ้ย
ฮะ
อุ้ยกดดิไอ้สัตว์ เฮ้ย
ว่าพี่ผม พี่ทำไมพี่จามพี่เป็นไร พี่เป็นไรพี่เป็นหรือเปล่า
สงสัยจะติดเชื้อ
มีอะไรก็รีบพูดได้ผมจะได้ยิง มันจะได้ไม่ต้องติดทางกัน
<laughs>
เอาผมได้ยินเสียงมันละ
อุ้ย
นี่ไงพี่ขาตั้ง ผมปืนกลมาแล้วเดี๋ยวผมปืนกลก่อน
โอ้โห
เฮ้ยพี่เจอแล้วเหรอพี่เจอคุณใส
เฮ้ยมึงมาผิดเกมปะเนี่ย
โอ้พี่มันชาร์จเอฟเฟกต์มาแล้ววะ มาดิมาดิมึงทำไหนของมึงอ่ะโอ้ยเหี้ยเข้าเลย
กูปิดประตูไม่ทันน้อง
พี่ผมตัวไม่ ไม่ตายวงไม่ตายวง
กูปิดประตูแล้ว
โอ้ยสามคิวแล้วเดี๋ยวน้อง
มันติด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 
อ้าว พี่พี่ติดอยู่เนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวมันมาเดี๋ยว
นั่นน่ะจ่าข้างอ่ะ โอ้ยไม่ไม่ไม่เอา
เอาตายน้อง
เอาเอาเอาหล่อเอาเอาหล่อเลยเอาหล่อเลยเลย
<laughs>
พี่โรเลยเพราะตอนแรกมันจะพี่โรพี่โรออกมา โอเคสัส
เออ
ไอ้สองบ่าวน้องบ่าวสองนั้นไปไหนแล้ววะ
อุ้ย
เฮ้ยพี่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 
วิ่งน้องวิ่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 ง
เดี๋ยวขวา
นี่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 ทางนี้
เฮ้ยตั้งขวาแล้วมีกัน ยิงพี่ผมยิงก่อนเดี๋ยวผมยิงก่อนผมยิงก่อน
โอเค
เอาเลยผมละ
ยิงอยู่กูยิงอยู่
ไปไปไปหาพี่ไปหาพี่ชิบหายแล้วอาจารย์
มันมาหากูอ่ะชิบหายโอเคโอเค จะหมดแล้วบอกถึงจะหมดแล้วบอก
เอามาแล้วมาแล้ว
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
นี่อยู่นี่อยู่
พี่ยิงอยู่
พี่ พี่ไปยัง
เอาเอาหมดแล้วหมดแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ ตาย นี่พี่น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 ี่ โอ้ยพอมึงโอ้ ไม่ยิงแล้วยิงกันหนีพี่หนีหนีหนี
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะเออ
นี่จริงพี่
มาชาร์จได้เมื่อไหร่ก็จบเลย
มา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  ไม่ใช่นักกระโจกจริงพี่
โอ้โห
เอาไปชิบหายแต่เมื่อไหร่วะ
<laughs>
ผมผมมองผมมองกันตรงนี้ไม่กระจกไม่มาฆ่าผมเลยพี่ ที่อะไร